ไฮไฮไฮค่ะทุกคนค่ะ วันนี้เจ๊ขอมาแจกสูตร เมนูสามชั้นอบวุ้นเส้น เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำทานได้ค่ะ วันนี้เจ๊ขอใช้ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ฝาเหลือง ที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่สูตรใหม่นะคะ แต่เป็นแค่โฉมใหม่ของเขาเท่านั้นเอง เจ๊หมูชอบมาก สวยทันสมัยน่าใช้สุดๆค่ะ เปลี่ยนโฉมใหม่คือเป็นขวดทรงเหลี่ยมนะคะทุกคน เขาคิดมาแล้วเพื่อคนทำอาหารเลยค่ะ จับถนัดมือมากๆ ตัวซอสยังเป็นสูตรเดิมนะคะ รับรองค่ะว่าหอมอร่อยเหมือนเดิม มาค่ะ มาลงมือทำกันเลย เมนูสามชั้นอบวุ้นเส้นค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ แช่วุ้นเส้นในน้ำอุณหภูมิห้อง แช่ทิ้งไว้จนวุ้นเส้นเริ่มนิ่ม ตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ จากนั้นปรุงรสได้เลยนะคะทุกคน เทสามเกลอลงในภาชนะ ตามด้วยซอสปรุงรสแม็กกี้ฝาเหลืองได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ ขวดโฉมใหม่จับถนัดมือกระชับมือ ขวดแบบใหม่กะปริมาณได้ง่ายๆ ต่อด้วยเทซอสหอยนางรมแม็กกี้ตามลงไป น้ำตาลทราย น้ำมันงา ซีอิ๊วดำ และตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ จากนั้นคนทุกอย่างละลายให้เข้ากันดีค่ะ ใส่วุ้นเส้นลงไป คลุกให้วุ้นเส้นโดนซอสให้ทั่วเลยนะคะ จากนั้นเรียงสามชั้นไว้ก้นกระทะ ตามด้วยเรียงขิงลงไป แล้วจึงใส่วุ้นเส้นลงไปท้ายสุดค่ะ เทซอสลงไปให้หมดได้เลยนะคะ ตั้งกระทะใช้ไฟกลางค่ะ รอทุกอย่างสุกจนดี แล้วเปิดฝาออกเพื่อให้เส้นโดนอากาศสักหน่อยนะคะ จากนั้นใส่ขึ้นช่ายลงไป แล้วอบเพิ่มให้ได้กลิ่นหอมของขึ้นช่ายได้เลยนะคะ อบแล้วเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ จัดใส่จานเสิร์ฟเลยโอ้โห เสร็จแล้วหอมมากเลยค่ะทุกคน ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ยังเป็นสูตรเดิม หอมแม็กกี้เหมือนเดิมเลยค่ะ เปลี่ยนแค่โฉมใหม่ค่ะ ขวดทรงเหลี่ยมจับถนัดมือมากๆเลยค่ะ เก็บง่ายประหยัดพื้นที่สุดๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ก็ช่วยได้เสมอเลยค่ะ เจขอบอกเลยนะคะ ว่าสูตรของเจทำง่ายง่าย เอาอาหารไปทำขายยังได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่ไม่เคยลองใช้ซอสปรุงอาหารแม็กกี้ต้องรีบไปลองกันด่วนๆเลยนะคะ เปลี่ยนแค่โฉมใหม่แต่ใช้สูตรเดิมไปที่เชลฟ์แล้วมองหาซอสแม็กกี้ได้เลยนะคะ